ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 248 อัจฉริยะที่แท้จริง เฮ้เฮ้เฮ้ซื่อจือไม่จำเป็นต้องถ่อมตัวหรอก ท่าน ข้าไม่ได้ถ่อมตัวจริงๆ แต่เฒ่าเซียนเซิงชิวผู้นี้ไม่อยากจะเชื่อเลย หลายวันมานี้ เขาได้ศึกษาก๊าซพิษของแมงป่องอสรพิษนั้น ซึ่งมันไม่ใช่ก๊าซพิษธรรมดา ภายในพิษดังกล่าวนั้นก่อให้เกิดเชื้อแบคทีเรียขนาดเล็กขึ้นมา ดังนั้นแล้วมันจึงเป็นเหมือนกับพิษที่มีชีวิตที่ซับซ้อนอย่างหนึ่ง มันคือสิ่งใดกัน มู่เฉียนไม่ได้เข้าใจสิ่งที่ได้ยินเลยแม้แต่น้อย มันเป็นพิษที่มีชีวิตไม่ได้เหมือนกับพิษทั่วไป ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมาก แต่ด้วยการเจริญเติบโตของมันนั้น จะพัฒนาขึ้นมาอย่างไม่สิ้นสุด หากว่าสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย ซึ่งก็อธิบายได้ว่า หากใช้ยาแก้พิษอย่างเดียวก็จะไม่ได้ผล และทำให้ยาแก้พิษนั้นมีประสิทธิภาพที่ด้อยกว่าที่ควรจะเป็น ดังนั้นข้าจึงคิดที่จะใช้พิษต้านพิษ อย่างไรก็ตาม ผลที่ได้กลับมานั้นไม่ราบรื่นหรือเป็นไปตามอย่างที่คิด เพราะว่าพิษของแมงป่องอสรพิษนั้นแข็งแกร่งกว่าพิษที่ใช้แก้มาก และยังทำให้ประสิทธิภาพของยาแก้พิษนั้นลดลง นั่นจึงเป็นเหตุให้ยาแก้พิษดังกล่าวนี้ไม่สามารถจำกัดพิษได้อย่างสมบูรณ์ แต่ว่า เอ๋ มู่เฉียนก็รู้สึกประหลาดใจ แล้วมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับน้ำมูดเน่าอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่ามันเกี่ยว น้ำมูดเน่านั้นมีพิษเล็กน้อย ซึ่งมีผลที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะ ทำให้ร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั้น กระตุ้นร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้น ร่างกายของมนุษย์นั้นจะสร้างพลังในการต้านพิษขึ้นมาเอง ซึ่งแน่นอนว่าหากมีเพียงเล็กน้อย จะสามารถกำจัดสารพิษเหล่านั้นได้ และจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของยาแก้พิษให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกอย่างยังทำให้มีพลังในการป้องกันพิษของแมงป่องอสรพิษด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังไม่ตกค้างในร่างกาย สามารถกำจัดสารตกค้างออกไปให้หมดได้ด้วย เซียนเซิงชิวที่กล่าวออกมานั้น เขาแสดงออกมาด้วยความตื่นเต้น นี่น่ะไม่ใช่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดหรอก ในโลกนี้มีสูตรยามากมายหลาย20 ล้านสูตร ไม่เพียงเท่านั้น น้ำมูดเน่านี้ยังสามารถผสมลงไปในสูตรยาเหล่านั้นให้สมบูรณ์แบบได้ ข้ารับประกันได้อย่างแน่นอน มันได้กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงรากฐานในการปรุงยาไปแล้ว ใบหน้าของเซียนเซิงซิวก็ดูตื่นเต้นอย่างที่สุด พร้อมกับกุมมือของมู่เฉียนเอาไว้ ข้ากล้าเอ่ยได้เลยว่า คนที่รู้วิธีดังกล่าวนี้ในอาณาจักรหนานเซี่ยมีไม่ถึง3 คนเลยด้วยซ้ำ เจ้าเนี่ยช่างมีพรสวรรค์ที่ล้ำเลิศจริงๆ เจ้าได้ทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้ว ต่อไปเจ้าจะกลายเป็นนักวิชาการที่เต็มไปด้วยชื่อเสียง อย่าได้ถ่อมตนกับเรื่องแนวคิดของเจ้าเลยนะ เรื่องนี้ หมู่เฉียนไม่คิดเลยว่ามันจะออกมาเป็นเช่นนี้ ข้า มันไม่ได้เป็นความคิดของข้านะจริงๆไม่ใช่ความคิดของเจ้าอย่างนั้นหรือ เซียนเซิงชิวที่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเท่าใดนัก หลายวันมานี้ก็มีเพียงแค่เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่คอยสังเกตการทดลองในครั้งนี้ มีเพียงเจ้าคนเดียวที่เห็นการทดสอบและการปรุงยาของข้า หากไม่เป็นเจ้าที่สามารถรับรู้ได้ว่ามันยังขาดน้ำมูดเน่าเป็นส่วนผสม แล้วยังจะมีใครกันที่สามารถ ไม่จำเป็นต้องเห็นกระบวนการทดลอง ไม่ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้เห็นการปรุงยาของข้า แล้วจะสามารถแยกแยะได้อย่างนั้นหรือ แต่ว่าเขาผู้นั้นแยกแยะได้ นี่เจ้าหมายความว่าอย่างไร เซียนเซิงชิว ข้าไม่คิดจะปิดท่านก็แล้วกัน มู่เฉียนได้ยิ้มออกมาอย่างขมขื่น ข้าได้ไปพบกับใครคนหนึ่งขณะที่ข้าไปซื้อวัตถุดิบดังกล่าวให้กับท่าน มีชายคนหนึ่งที่ดูยโสโอหังเป็นอย่างมาก เขาบอกว่าเป็นพ่อค้าที่มาจากรัฐอื่น หลังจากที่ได้ยินวัตถุดิบของท่านแล้ว เขาก็ได้กล่าวออกมาว่า เขารู้วิธีดังกล่าว อะไรนะ ใบหน้าของเซียนเซิงชิวถึงกับเปลี่ยนสีเลยทีเดียว เขาสามารถรู้สูตรยาได้เพียงแค่ได้ยินรายชื่อวัตถุดิบเลยหรอ เป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องเอ่ยถึงเลยว่า เขานั้นยังไม่ได้ศึกษาพิษของแมงป่องอสรพิษเลยด้วยซ้ำ หรือถึงแม้ว่าจะได้ศึกษาแล้ว เขาจะสามารถบอกได้อย่างไรกัน ว่าจะปรุงยาเช่นไร เพียงแค่ได้ยินรายชื่อวัตถุดิบน่ะ เขาจะรับรู้ได้ถึงสูตรปรุงยาได้อย่างไรกัน เป็นไปไม่ได้หรอก ชายคนนั้นน่ะแต่งตัวเหมือนกับพ่อค้า ข้าก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่าเขามีทักษะปรุงยา เฮ้ย มู่เฉียนก็ถอนหายใจออกมาหนึ่งครั้ง และข้าก็ไม่สามารถทนกับท่าทางยโสโอหังของเขาได้อีกด้วย เขาได้กล่าวดูหมิ่นและแสดงความหยาบคายออกมา เขาได้กล่าวอะไรล่ะ เรื่องนั้น เหินหน้า เขาได้กล่าวว่าอย่างไร ก็เขาได้กล่าวดูถูกเซียนเซิงชิว กล่าวว่าท่านน่ะสมองหมู คิ้วที่ขาวนวลของตาเฒ่าผู้นี้ถึงกับตั้งตรง ฮะ อะไรนะ คือว่าเขาได้กล่าวว่าการกระทำของเซียนเซิงชิวนั้นเป็นการกระทำที่เสียแรงเปล่า ไม่ได้แตกต่างจากพวกไร้ซึ่งความรู้ มู่เฉียนในจ้องมองไปยังสีหน้าของเซียนเซิงชิวอย่างงงงวย จึงเร่งรีบกล่าวเสริมไปในทันทีว่า ข้าเห็นคนผู้นี้ราวกับคนบ้า ดังนั้นจึงได้ทำการจับกุมเขาเอาไว้แล้วด้วย เป็นความจริงอย่างนั้นหรือ เซียนเซิงชิวคิดถึงสิ่งที่มู่เฉียนกล่าวได้ แต่ก็เงียบไม่กล้าออกความคิดเห็น ไม่แน่ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นกัน การที่จะสามารถมองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน หากเป็นมู่เฉวียนที่คอยสังเกตการทดลองนี้มาหลายวัน เห็นประเภทของยาถอนพิษต่างๆ ลักษณะของพิษแมงป่องอสรพิษ และการปรุงยาของเซียนเซิงชิว ทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบ อาจจะทำให้เขาสามารถเข้าใจและตระหนักรู้ได้ แม้ว่ามันจะไม่ธรรมดาก็ตาม แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่คนอื่นที่ได้ยินเพียงแค่วัตถุดิบ รับรู้เพียงแค่วัตถุดิบเท่านั้น กลับสามารถเข้าใจได้ถึงวิธีปรุงยาและสูตร หรือแม้แต่ทำให้ยาถอนพิษมีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาผู้นั้นต้องเป็นคนที่น่าพรั่นพรึงถึงเพียงไหนกันถึงจะทำได้ สำหรับเซียนเซิงชิวนั้น เขาได้ศึกษาตำราโบราณมามากมาย ซึ่งเขาเองก็ไม่เคยเห็นมาจากบันทึกไหนของหนังสือโบราณใดเลย แน่นอนว่ายาแก้พิษของแมงป่องอสรพิษนี้ไม่เคยมีมาก่อน หรือว่าจะพบเข้ากับสุดยอดพรสวรรค์ที่หายากเข้าแล้วนะ ใช่ ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ พาข้าไปพบกับพวกเขาที และแล้วเซียนเซิงชิวและมู่เฉวียนก็เดินทางไปยังห้องขังในทันที ภายในห้องขังนั้นมีผู้เยาว์ที่สวมชุดดูหรูหรา ราวกับพ่อค้าใหญ่ นั่งบำเพ็ญพลังที่มีคลื่นพลังที่เย็นเยือกแผ่ออกไปทั่วที่คุมขัง ใบหน้านั้นดูสงบนิ่ง มีจิ้งจอกน้อยสีขาวยืนอยู่บนไหล่ ดวงตาส่องประกาย แสดงท่าทางเย้ยหยัน ส่วนอีกคนก็สวมชุดสีดำหน้ากากดำ เป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างที่ทรงเสน่ห์เป็นอย่างมาก ยืนตรงอยู่ไม่พูดไม่จาราวกับเป็นรูปปั้น 4 ชั่วโมง 32 นาที ชายหนุ่มในชุดสีทองลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ นี่มัน มู่เฉียนและเซียนเซิงชิวถึงกับตื่นตะลึงไปในทันที ชายคนนี้ได้คาดเดาเอาไว้แล้วว่าพวกเขาจะต้องมาหาอย่างนั้นหรือเนี่ย ฉูเทียนได้กวาดตามองมู่เฉียนหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะจ้องมองไปยังชายชราผมขาว ท่านคือเซียนเซิงชิวอย่างนั้นหรือ ข้าสามารถตอบปัญหาของท่านได้ เซียนเซิงชิวรู้สึกราวกับว่าได้พบเข้ากับอัจฉริยะที่มีทักษะที่สูงล้ำเป็นอย่างมาก เขาได้เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวออกมาว่า ท่านช่างฉลาดหลักแหลมยิ่งนัก โชคดีที่คุณชายได้เตือนข้า การสกัดกั้นยาถอนพิษของแมลงป่องอสรพิษถึงได้ประสบความสำเร็จ การแก้พิษของแมงป่องอสรพิษจะได้เสร็จสิ้นสักที แต่เหมือนคุณชายกลับบอกว่ายาพิษดังกล่าวนั้นไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับรัฐชิงได้อย่างนั้นหรือ ก็ข้าถึงบอกยังไงล่ะว่า เจ้าน่ะมันสมองหมู เป็นเช่นนั้นจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจอยู่อีกหรือ เจ้า มู่เฉียนถึงกับโกรธเกรี้ยว แสดงความไม่พอใจออกมาทันที แต่เซียนเซิงชิวนั้นถึงกับสีหน้าสลดไปเลยทีเดียว ทั่วทั้งอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้ไม่เคยมีใครกล้าพูดกับเขาเช่นนี้มาก่อนเลย หากว่าชายคนนี้ไม่มีเหตุผล ทำไมถึงได้กล่าวเช่นนี้ออกมาล่ะ เขามั่นใจขนาดนั้นเลยหรือ ยาแก้พิษนั่นน่ะมีข้อบกพร่องอยู่4อย่างด้วยกันนี่เจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรือนี่ ข้าไม่สามารถรู้ได้แล้วขอให้คุณชายช่วยแจ้งให้ข้าเข้าใจด้วยเถอะ ข้อบกพร่องแรกฉูเทียนก็ชี้นิ้วขึ้นมาและกล่าวออกไปอย่างไม่ช้าไม่เร็วอย่างมั่นใจ เจ้าที่ศึกษาพิษของแมงป่องอสรพิษนั้นยังไม่รู้เกี่ยวกับลักษณะเด่นของพิษเจ้ายังเหมาะที่จะใช้ชื่อเซียนเซิงซิวอยู่อีกหรอ เช่นนั้น ในเมื่อเจ้าไม่รู้ถึงจุดเด่นของมันกลับเร่งรีบหาวิธีแก้พิษในทันที พิษของแมงป่องอสรพิษนั้นมีผลทำให้เป็นอัมพาตผู้ที่ได้รับพิษนั้นจะได้รับพิษทางหมอกควันและสำแดงผลในทันทีไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยรับรู้ถึงเรื่องนี้หรือไม่ พิษของแมงป่องอสรพิษร้ายกาจขนาดนั้นเลยหรือ มันแปลกไปไม่ใช่หรือหากทหารเหล่านั้นได้รับพิษจริงๆถึงพวกเขาจะมียาถอนพิษอยู่แล้วก็ตามเจ้าคิดว่าพวกเขาจะสามารถใช้ยาถอนพิษได้อย่างนั้นหรือแล้วเจ้าคิดว่าพวกเขาจะมีเวลาให้ถอนพิษได้อย่างไรกัน นี่มัน ใช่แล้ว พิษดังกล่าวนั้นแสดงผลในทันทีทั้งยังรุนแรงเป็นอย่างมากด้วยแน่นอนว่าถึงแม้พวกเขาจะมียาถอนพิษก็ตามแต่คงไม่สามารถบอกได้ว่าพวกเขาจะมีเวลาในการถอนพิษได้หรือไม่ ส่วนข้อบกพร่องที่สองฉูเทียนก็ชูนิ้วที่สองออกมา การใช้พิษต้านพิษนั้นเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาดน่ะมันเป็นวิธีการที่โง่เง่าเป็นอย่างมาก หากว่าวิธีดังกล่าวล้าสมัยแล้วยังมีวิธีการอย่างอื่นอยู่อีกหรือเซียนเซิงชิวได้แต่ขมวดคิ้วแน่น ข้าเองก็ต้องการรับรู้วิธีที่เหนือกว่าเช่นกันนะ ก็พิษของแมงป่องอสรพิษนั้นเป็นพิษที่มีชีวิตเมื่อมันเข้าไปในร่างกายของมนุษย์แล้วจะแพร่ขยายเติบโตอย่างรวดเร็วนั่นก็หมายความว่าจะต้องใช้ยาแก้พิษในจำนวนเท่าใดกัน หากว่าได้รับพิษน้อยก็ใช้ยาแก้พิษในจำนวนน้อยไม่เช่นนั้นก็จะไม่สามารถแก้พิษได้ แต่หากว่าจำนวนยาแก้พิษใช้มากจนเกินไปมันก็จะทำให้ยาแก้พิษนั้นตกตะกอนแล้วก็จะกลายเป็นการเพิ่มพิษให้กับคนป่วยแทนเรื่องดังกล่าวนี้เจ้าไม่รู้หรือ เซียนเซิงชิวถึงกับอ้าปากค้างท้ายที่สุดแล้วเขาก็เข้าใจความหมายของฉูเทียน พิษที่อยู่ในจานทดลองของเจ้าน่ะที่ทำการทดลองในห้องทดลองนั้นแน่นอนว่ามันมีจำนวนพิษที่คงที่ทว่าเจ้าคิดถึงสถานการณ์ความเป็นจริงหรือไม่ พิษร้ายนั้นเป็นแบคทีเรียขนาดเล็กที่ซึมเข้าสู่ร่างกายขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วและมันก็จะยิ่งทวีความรุนแรงของพิษมากขึ้นซึ่งแน่นอนว่ายากที่จะบอกได้ว่าคนเหล่านั้นติดพิษมากน้อยเท่าไหร่ คำพูดของฉูเทียนนั้นได้กล่าวออกมาอย่างรุนแรงไม่อ้อมค้อมเลยไม่เพียงแต่ผลข้างเคียงของยาแก้พิษนั้นแต่ยังไม่ได้คิดถึงสถานการณ์จริงอีกมันช่างเป็นความผิดพลาดเป็นอย่างมากเลยล้มเหลวในฐานะอาจารย์ปรุงยาที่สุดเลยด้วย เซียนเซิงชิวถึงกับเผยสีหน้ารู้สึกผิดบาปไปเลย ข้อบกพร่องอย่างที่3ฉู่เทียนก็ยกนิ้วออกมา3นิ้ว พิษของแมงป่องอสรพิษนั้นจะถูกปล่อยออกมาโจมตีอยู่ตลอดเวลาตราบเท่าที่ยังมีหมอกพิษอยู่มันก็ยังคงปกคลุมไปทั่วร่างของทุกคนอยู่ดีนั่นก็จะหมายความว่าพวกเขาจะได้รับพิษซ้ำแล้วซ้ำเล่าคิดว่ายาแก้พิษนั้นยังจะสามารถใช้ประโยชน์ได้อยู่อีกหรือ สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยไร้ซึ่งความหมายจริงๆไม่ได้รู้ถึงต้นตอของปัญหาคิดที่จะหาวิธีแก้พิษแต่กลับไม่รู้จักพิษดีไม่รู้ว่ายังเหมาะสมที่จะเป็นเซียนเซิงซิวอยู่อีกหรือไม่เซียนเซิงซิวก็คือหมอชิวเซียนเซิงแปลว่าหมอส่วนชิวก็คือชื่อของเขา เมื่อได้ยินถึงข้อบกพร่องทั้ง3ข้อที่ฉู่เทียนกล่าวออกมาถึงกับทำให้เซียนเซิงชิวตื่นตะลึงเป็นใบ้ไปในทันที และข้อบกพร่องอย่างที่4พร้อมกับที่ฉู่เทียนจ้องมองไปยังเซียนเซิงชิวอย่างละเอียดจ้องจากบนลงล่างและกล่าวต่อว่า เซียนเซิงชิวดูเหมือนว่าท่านจะไม่ใช่สามัญชนธรรมดานะคงจะเป็นคนที่มาจากตระกูลขุนนางใหญ่สินะ ไร้สาระ มู่เฉียนในตอนนั้นที่ขุ่นเคืองกับท่าทางของฉู่เทียนในที่สุดเขาก็หาช่องทางได้แล้วทันใดนั้นเขาก็โต้แย้งออกมาในทันที เซียนเซิงชิวน่ะเป็นนักวิชาการอิสระต่างหาก มู่เฉียนพอก่อน เซียนเซิงชิวถึงกับกลืนน้ำลายลงคอคาดไม่ถึงเลยว่าจะทำให้เขารู้สึกหนักอึ้งเช่นนี้ เซียนเซิงชิวได้กล่าวห้ามมู่เฉียนไม่ให้พูดแทนเขาเซียนเซิงชิวสามารถที่จะเข้าใจได้ในทันทีว่าสถานะของเขาที่แท้จริงแล้วไม่ได้ด้อยไปกว่าโหเย่มู่ชิงเลยเขาตอนนี้ปลอมตัวเป็นหมอยาและนักวิชาการอิสระถึงจะทำการปลอมแปลงตัวเองแต่ที่จริงแล้วเขาก็เป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียงระดับอาณาจักรเลยทีเดียวนะ ดูเหมือนว่าข้าจะเดาถูกอย่างนั้นสินะ ฉู่เทียนได้กล่าวออกไปอย่างนุ่มนวล มันไม่น่าสงสัยเลยเซียนเซิงชิว ยาที่ท่านสร้างขึ้นมาแม้ว่าผลลัพธ์ของมันจะถือว่าใช้ได้ทว่าต้นทุนของมันน่ะไม่สูงเกินไปหรอกหรือ นอกจากนี้ยังไม่สามารถที่จะซื้อขายได้ในตลาดเป็นจำนวนมากอีกด้วย อย่างดีที่สุดก็สามารถปรุงได้หลายร้อยหรืออาจจะเป็นหลายพันขวด เจ้าคิดว่ามันเพียงพอให้กับกองทหารทั้งกองทัพอย่างนั้นหรือ ข้อผิดพลาดทั้ง4ข้อนี้ ยาของเจ้ามันช่างไร้ประโยชน์สิ้นดี ไม่รู้ว่ายังเหมาะสมที่จะเป็นเซียนเซิงชิวอยู่หรือไม่ ข้าคงมีอายุนานจนเกินไป เรียนรู้บริโภคทรัพยากรไปมากมายนับไม่ถ้วน สุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นเพียงตะกร้าไม้ไผ่ที่ใช้ใส่น้ำลงไปก็เท่านั้น เซียนเซิงชิวได้แต่ถอนหายใจลึกออกมา ท่านชาย คำพูดของท่านช่างกินใจยิ่งนัก ข้านี้ช่างโง่เขลาเบาปัญญาอย่างที่ท่านกล่าวจริงๆ มู่เฉียนก็กล่าวออกไปอย่างลอยๆ เฮ้อ แล้วเจ้าน่ะ มีวิธีอย่างนั้นหรือ ข้าน่ะมีวิธีสามารถช่วยเหลือพวกเจ้าได้ ฉูเทียนได้กล่าวออกไปอย่างสบายใจ ซึ่งแน่นอนว่าข้าคงไม่ทำให้พวกเจ้าฟรีหรอกนะ ข้าต้องได้ค่าตอบแทนเท่านั้นถึงจะทำ แล้วเจ้าต้องการเงินเท่าไหร่ล่ะ ก็ทรัพย์สินสัก 3,200 ล้านก็คงพอกระมัง และก่อนที่ฉูเทียนจะกล่าวออกไปนั้น เขาก็เน้นย้ำอีกครั้งว่า ต้องไม่ลืมด้วยนะว่าข้าน่ะถูกจับอย่างไร้ซึ่งเหตุผล เพื่อชดเชยความเสียหายทางจิตใจของข้า ข้าจะต้องได้รับค่าชดเชย ข้าคิดว่าสัก500 ล้านเหรียญทอง ก็ไม่ได้มากอะไรนะ อะไรนะ500 ล้าน ไอ้เจ้าบัดซบเนี่ย นี่หาว่ามันยังไม่มากอีกหรอ500 ล้านเหรียญทองเนี่ย เท่ากับทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของตำหนักโหเย่เลยนะ นี่มันไม่โลภไปหน่อยหรือ มู่เฉียนก็แค่นเสียงอย่างเย็นชากัดฟันกล่าวออกไป คนที่เป็นนักวิชาการหนังเช่นเซียนเซิงชิวที่ตะเวนช่วยเหลือคนทั่วไป และยังมาช่วยเหลือรัฐชิงอย่างไม่คิดค่าใช้จ่ายทว่าเจ้ากลับใช้โอกาสนี้กรรโชกด้วยราคามหาศาลขนาดนี้ ยังนับว่าเป็นนักวิชาการอยู่อีกหรอเนี่ย ข้าน่ะจริงๆแล้วก็เคารพนักวิชาการเช่นนั้นเป็นอย่างมากนะ แต่อย่างไรก็ตามข้าไม่ใช่นักวิชาการนี่นา ฉูเทียนได้สะบัดชุดหรูหราของเขาและพูดต่อว่า เจ้าก็เห็นว่าข้านั้นคิดถึงเพียงผลประโยชน์เหมือนกับพ่อค้าทุกคน มันก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่เลยสำหรับภัยพิบัติในครั้งนี้500 ล้านเหรียญทองสำหรับช่วยเหลือรัฐชิง เงินเพียงเท่านั้นน่ะ ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้ว หากว่าคุณชายสามารถช่วยรัฐชิงผ่านความยากลำบากได้แล้วก็ ดวงตาของเซียนเซิงชิวถึงกับเป็นประกาย เงินส่วนตัวของตำหนักโหเย่มู่ชิงนั้นตาเฒ่าผู้นี้จะจ่ายให้เอง เฮ้ มันเป็นเพียงแค่เงินเล็กน้อยหรืออย่างไรกัน นั่นมันตั้ง500 ล้านเหรียญทองเลยนะ ขนาดตำหนักโหเย่รัชชิง ยังนับว่าเป็นการเฉือนเลือดเฉือนเนื้ออย่างรุนแรงเลย แต่เซียนเซิงชิวผู้นี้กลับกล่าวออกมาอย่างไม่กระพริบตาเลย ช่างเป็นคนที่น่าหวั่นเกรงอะไรขนาดนี้